สวัสดีครับ วันนี้รายการ New C H นะครับจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับเทคโนโลยีใหม่ที่ทำให้ชีวิตของเรานั้นปลอดภัยมากยิ่งขึ้น สะดวกมากขึ้น และที่สำคัญมีฐานข้อมูลจัดเก็บให้เราสามารถเรียกดูเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เหมาะสำหรับองค์กรหมู่บ้านจัดสรรห้างสรรพสินค้าที่สาธารณะ หรือจะประยุกต์ใช้ในบ้านของเราก็ได้นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ใหญ่ของ Watashi หลักๆ แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังถึงฟังก์ชันการทำงาน และมาดูวิธีการควบคุมจากห้องห้องนี้กันครับ สิ่งที่อยู่ในคลิปนี้นะครับเราจะอธิบายแบบโดยคร่าวๆแล้วกันนะครับเราจะไม่มาพูดถึงเรื่องของการติดตั้งหรือว่าทำระบบนี้ขึ้นมาเพราะเราเชื่อว่าให้ช่างของ Watashi เขาทำให้เราเนี่ยน่าจะเสถียรแล้วก็ไม่เสียเวลาดีนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องกล้องที่ใช้งานร่วมกับระบบอันนี้ได้โดยจะเริ่มจากอันแรกเลยนั่นคือกล้องที่ตรวจจับอุณหภูมิร่างกายของมนุษย์เราสามารถรู้ได้ทันทีว่าใครอุณหภูมิเกินกว่าที่เราตั้งค่าเอาไว้พอเวลามีคนอุณหภูมิสูงๆหรือว่ามีไข้เนี่ยเราจะรู้ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวกล้องเนี่ยเขาจะแจ้งเตือนเป็นเสียงไซเรนดังออกมารวมถึงมีใบหน้าของคนคนนั้นเนี่ยแสดงอยู่ที่หน้าจอด้านหลังของผมแบบนี้ด้วยนะครับและกล้องชุดต่อมานั่นก็คือกล้องที่สามารถตรวจจับใบหน้าของบุคคลได้นะครับตัวนี้เนี่ยสามารถจะระบุอายุที่คำนวณโดย เอ ไอ แน่นอนครับว่าอาจจะมีคลาดเคลื่อนเล็กๆน้อยๆเพราะเป็นคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับสามารถระบุสีเสื้อสามารถระบุเพศได้ด้วยนะครับและระบบถัดมานั่นคือกล้อง Speed Dome นะครับตัวนี้เนี่ยจะติดตั้งนอกตัวอาคารนะครับเราสามารถประยุกต์ใช้ติดตั้งหน้าร้านค้าของเราก็ได้นะครับติดตั้งริมถนนริมฟุตบาทได้หมดเลยซึ่งตัวกล้องเนี่ยน่าสนใจตรงที่เราสามารถตั้งค่า preset การหมุนแพนซ้ายแพนขวาหรือว่าซูมเข้าซูมออกได้เลยนะครับอันนี้ตั้งค่าก่อนได้เลยจัดเก็บข้อมูลในส่วนของเลขทะเบียนรถยนต์ความเร็วรถยนต์สีรถเท่ากับว่าทั้งวันนี้เราสามารถรู้ได้เลยว่ารถคันใดผ่านเส้นทางของเราบ้างกล้องตัวถัดมาเนี่ยทำงานคล้ายๆกับกล้อง Speed Dome เลยแต่ว่าเขาจะ fix มุมมองไม่สามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับติดตั้งยังไงเป็นอย่างนั้นตลอดเลยครับแต่ว่าสามารถบันทึกข้อมูลเลขทะเบียนรถความเร็วสีรถได้เหมือนกันนะครับตัวถัดมาครับเป็นกล้อง สามหกศูนย์ กล้องตัวนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆบ้านน่าจะมีกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าติดตั้งตัวเดียวมองเห็นได้ทั้งบริเวณที่เราต้องการเลยตัวเพดานของเรานั้นไม่รกสายตาไม่เกะกะถึงแม้ว่ากล้องตัวนี้จะไม่สามารถระบุเพศอายุหรือใบหน้าของบุคคลได้แต่เขาสามารถใช้ในการแสดงผลว่าคนคนนี้อยู่ในพื้นที่ของเรานานแค่ไหนแล้วและกล้องตัวสุดท้ายถึงแม้ว่าอาจจะไม่ค่อยน่าสนใจเท่ากับรุ่นที่ผ่านๆมาแต่ว่าเหมาะสำหรับองค์กรหรือว่าห้างสรรพสินค้ามากๆเลยนะครับเพราะว่ากล้องตัวนี้จะติดในบริเวณเพดานทางเข้าทางออกแล้วเขาจะบอกเราได้ทันทีว่ามีคนเข้าออกกี่คนแล้ว สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่ได้มีระบบการจัดเก็บข้อมูลดีๆแล้ว คุณผู้ชมทำได้แค่ดูภาพย้อนหลัง โดยการใส่วันที่ใส่เวลาทำได้แค่นั้นครับ แต่ว่าคุณผู้ชมไม่สามารถจะค้นหาข้อมูลย้อนหลังได้เลย ทั้งเรื่องของเพศ ทั้งเรื่องอายุเลขทะเบียน แต่ว่าวาตาชิทำได้ครับ เพราะว่าเขามีระบบ Smart Search หรือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ เอ ไอ เนี่ยจัดเก็บข้อมูลแล้วทำเป็นหมวดหมู่ให้เราค้นหาได้ง่ายๆ ป้อนข้อมูลลงไปเป็นเลขทะเบียนอายุ หรือว่าระบุเพศที่เราต้องการ เราก็จะรู้ได้ทันทีเลย เป็นฐานข้อมูลที่น่าสนใจมากครับ ข้อมูลทั้งหมดที่ได้จากตัวกล้องที่บันทึกไว้ที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้อะไรได้บ้าง ยกตัวอย่างอันแรกครับ ห้างสรรพสินค้าสามารถใช้ข้อมูลทั้งหมดในการวิเคราะห์ผู้เข้าใช้บริการห้างของคุณได้นะครับ ผู้ชายหรือผู้หญิงมากกว่ากัน กลุ่มวัยรุ่นหรือกลุ่มผู้สูงอายุมากกว่ากัน และที่สำคัญมีเรื่องของการบอกจำนวนเข้าออกสถานที่นั้นๆด้วยนะครับ เพื่อใช้ในการดีไซน์การโฆษณาหรือประชาสัมพันธ์ให้เหมาะสมกับพื้นที่นั้นๆ มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและสำหรับหมู่บ้านจัดสรรที่มีระบบการรักษาความปลอดภัยสูงมากกว่านี้ให้แม่นยำมากกว่านี้ เราสามารถประยุกต์ใช้ได้ง่ายๆครับ เนื่องด้วยว่าระบบ เอ ไอ ของเขาเนี่ยสามารถป้อนใบหน้าบุคคลที่มีหมายจับหรือมีคดีได้นะครับ ก็เอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยเก็บเข้าไปในตัวบันทึกของเรา เมื่อบุคคลนั้นๆเนี่ยผ่านเข้ามาในบริเวณลูกบ้าน รู้ได้ทันทีเลยว่าคนนี้เคยกระทำความผิดมา และเราสามารถแจ้งตำรวจมาจับเขาได้ทันท่วงทีครับ และสำหรับหน่วยงานรัฐหรือเอกชนนะครับที่อยากจะประยุกต์ใช้ในเรื่องของคดีความนะครับเอากล้องสปีดโดมที่บันทึกเลขทะเบียนไปติดตั้งที่บริเวณหน้าหน่วยงานของเราและพบว่ามีรถของผู้กระทำผิดที่หลบหนีการจับกลุ่มผ่านในบริเวณนั้นๆพอดีเนี่ยตัวกล้องก็บันทึกเลขทะเบียนนั้นเก็บเอาไว้เราสามารถเอาข้อมูลตรงนี้นั้นเอาไปใช้ดำเนินคดีตามกฎหมายเป็นการช่วยพี่ๆตำรวจในเรื่องของการทำคดีด้วยนะครับและปิดท้ายในเรื่องของการประยุกต์ใช้ในองค์กรไม่ว่าจะเป็นบริษัทของเราเองหรือบริษัทของคนที่เรารู้จักนะครับเราสามารถเอาตัวกล้องอันนี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ในการดูพนักงานของเราได้นะครับว่าเขาเนี่ยแอบตอกบัตรโกงเวลาของเราหรือเปล่าเราจะรู้ได้ทันทีนะครับว่าเขาออกจากบริษัทเราในช่วงเวลากี่โมงข้อมูลตรงนี้ใช้เพื่อการพิจารณาในเรื่องของการทำงานของบุคคลนั้นๆได้ครับอุปกรณ์ที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ทั้งหมดเลยนะครับอยู่บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตซึ่งเราสามารถใช้มือถือของเราเนี่ยเข้าไปดูกล้องได้ทุกเมื่อแต่จำเป็นต้องล็อกอินหรือว่ามีรหัสผ่านเท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่าใครจะเข้ามาดูก็ได้นี่เป็นอีกหนึ่งความปลอดภัยของอุปกรณ์วาตาชิอันนี้มั่นใจได้เลยนะครับและอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เราพูดมาทั้งหมดนี้คุณผู้ชมอาจจะสงสัยแล้วว่าซื้อทีเดียวจบเลยหรือเปล่าต้องมีการจ่ายรายเดือนหรือไม่แน่นอนครับว่า ไม่ต้องจ่ายครับ คุณซื้อครั้งเดียวแล้วจะใช้งานไป ห้า ปี สิบ ปี ได้หมดเลยครับสำหรับใครที่อยากได้ระบบที่มีความคุ้มค่า อันนี้แหละน่าสนใจครับ สิ่งที่ผมมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมจะเห็นได้เลยว่าเทคโนโลยีนั้นใช้ง่ายมากขึ้น ราคาก็จับต้องง่ายมากกว่าแต่ก่อนนะครับ รวมถึงมีการจัดเก็บข้อมูลโดยละเอียดสำหรับใครที่สนใจในอุปกรณ์ใดๆ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีเนี่ยสามารถโทรเข้ามาปรึกษาทีมงานของ Watashi ได้ที่ หนึ่งเจ็ดเก้าห้า นะครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากรู้ในเรื่องของการรับประกันหลังการขายเนี่ยอุปกรณ์ทุกตัวของ Watashi นั้นมีประกันโดยทั้งสิ้นนะครับ แน่นชุดแน่นอน ใครอยากจะคุยเพิ่มเติมหรือสอบถามปัญหาใดๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลย หรือจะไปปรึกษาได้ในแฟนเพจของ Watashi Official ก็ได้นะครับ และสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่เมื่อมีเทคโนโลยีที่น่าสนใจสำหรับวันนี้สวัสดีครับ